ครับก็สวัสดี พบกับสุขสรรณ์สี่เก้าเก้าครับ ครับ เห็ดละโงกครับเห็ดละโงก มีไข่หนึ่งครับ หาได้ก็กินหาไม่ได้ก็กินครับวันนี้ อยู่กันไปเรื่อยๆครับ ว่าจะมีให้เก็บกันไหมนะครับ พอมีเจออยู่มั่งครับพอมีเจออยู่มั่ง ครับ เห็ดผึ้งขม เห็ดละโงกเหลืองครับ เห็ดละโงกก่อนครับเห็ดละโงกก่อน นี่ครับ โอ้ย สวยๆเลยครับ นี่ครับ ดูไปเรื่อยๆครับ ว่าจะหมานอีกไหมนะครับ ผึ้งขม นี่ครับเห็ดผึ้งขมนะครับ ไปครับหาดูต่อไปกันก่อนครับ ครับ สรุปการมา เดินป่าวันนี้นะครับ <laughs> มาหาเห็ดนะครับสงสัยว่า ฝนยังตกไม่แรงนะครับเห็ดก็ยังไม่ออกเยอะนะครับได้คนละ ที่ดูๆก็คนละนิดคนละหน่อยประมาณนี้นะครับ สมรวมกันครับ จะ มี จะหาที่นั่งอยู่ดีกันครับ มาเดินป่าวันนี้ ซ้อมความเหนื่อย เช็คสภาพร่างกาย และสู้ไหวไหมนะครับ <laughs> เออสุดยอดเลยครับวันนี้ เห็ดไข่ ก็ อมน้ำเยอะไปหน่อยนะครับ ส่วนเห็ดละโงกก็ได้อยู่ อ่า นี่ครับ สี่ห้าดอกครับ ได้ไม่เยอะครับวันนี้ ถือว่ามาเดินเที่ยวป่านอกนั้นก็เป็นเห็ดอ่า ผึ้งขมนะครับ แต่มันเกิดในป่า ได้ไม่เยอะครับวันนี้นิดเดียวเองครับ น่าจะพอป่นนะครับ วันนี้พอป่นกับการเดินป่า มาตั้งแต่ หกเจ็ดโมงเช้านะครับ นี่ก็ประมาณสัก บ่าย น่าจะเป็นบ่ายโมงหรือไม่ก็เที่ยงนี่แหละครับ เหนื่อยแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ เดินรอบ ภูรอบป่า ไม่มีเห็ดนะครับ ได้กันคนละนิดคนละหน่อยนะครับ ตามที่ดูดู ของคนนั้นทีคนนี้ทีนะครับ มีแต่ดอกแก่ๆนะครับ โอ้ยครับ ฝนเพิ่งตกนะครับ น้ำยังไม่แรงนะครับ ปีที่แล้วตรงนี้จะเป็นน้ำแรงมากกว่านี้นะครับ นั่งไม่ได้นะครับ ตรงนี้ จะเปียกหมดนะครับ ที่นี่ ความชุ่มชื้นก็ยังไม่พอเท่าไหร่นะครับ ก็มีเกิดบ้างแหละ ถึงเวลาเกิด แต่ก็ มีน้อยนะครับ มีเล็กมีน้อยนะครับ ไปครับ กลับบ้านครับ ไม่ไหวแล้วครับ นั่งพักเหนื่อยสักพักแล้วก็ กลับบ้าน <laughs> ได้แค่นี้แหละครับ ได้พอป่น <laughs> กลับมาซ้อมร่างกายนะครับ ไปครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะครับ กดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ